ไอ้นี่ผักนะ
ความยากลำบากในการ
ชีวิตฉันไม่อยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
เราจะไม่หนีไปคนเดียวหรอก ถ้าเจ้าจะปล่อยก็จง
ที่ลง ทาง มัน เก็บ เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่
ไปหมดเลยไป ฉันจะไม่ได้เป็นบ้าจริงๆฉันไม่เป็นผู้หญิงของ ยังกุ้งแห้งไปสักทีด้วยนะฉันคนสวยๆเนื้อเยอะๆอย่างฉันไม่ชอบ เอว36อก35อย่างเงี้ยไม่เอา เสียมาก ยาย แม่เขาทิ้งหนูไปแล้วยายความรักของฉันน่าเกลียดเกลียดฉันยาย ความรักให้ฟัง เดี๋ยวยายจะเล่าเรื่องความรักให้ฟังนะลูก
หลานสิจ๊ะ
ความรักที่มันมากอะไรฉันน่าแพ้ฉันเยอะอะ มันเป็นความรักที่ สวยงามเลย
เพอๆอ่ะ
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม
เอาเปิดมาเลยแม่ค้าเตรียมตัว
ณ ตลาดใจกลางเมืองสุโขทัย
นัดมามึงก็เดินหาเอาใหม่ มึงตลอดอ่ะก็มา standby อยู่วะไม่ได้ทำหน้าที่มึงก็เดินอ้อมหลังดิว่ามันทำจนมันชินแล้วอ่ะ
โหล ฮัลโหลโอเค
แกเปิดเพลงใหม่โทรเอาออกใหม่
ถ้าพ่อรู้ว่ามากับพี่นี่มีหวังฉันโดนเหี้ยมหลังบานแน่ เรารีบกลับกันเถอะจ้ะ
เขายืนชิดๆกันกว่านี้หน่อยยืนชิดๆกัน จะถอยอีกนิดนึง
เล่นไปเลยเว้ยเล่นไปเลยเล่นไปเลยไม่ต้องคอมเมนต์ละรันออนเลยเร็ว
อย่าดีกว่าพี่เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ฉันกลับเองดีกว่า
จากนั้นเรียมก็เดินทางกลับบ้าน
เอ็งไปไหนมาหรือ
ไปเดินเล่นแถวๆนี้มาจ้ะพ่อ
โกหกเอ็งไปแอบคบไอ้ขวัญมาใช่ไหม เอ็งไปแอบคบไอ้ขวัญมาใช่ไหม พูดความจริงมา ฉันบอกว่าฉันเปล่าเอ็งจำไว้ด้วยนะท่านพรุ่งนี้ท่านโกษาจะเอาลูกของเขามาแต่งงานกับเอ็งเอ็งต้องแต่งงานกับเขา
ไม่พ่อฉันไม่แต่งกับมันหรอก
นั่งลงไปนั่งลงไป
แป๊กกูฟูทันทีกูจะบ้า
นั่งลงไป ไอ้ชิดเอ็งเอานางนี่ไปขังเอาไว้ชิดไปขังเอาไว้เอามันไปขังเอาไว้
ไม่ตรงนี้ห้ามเล่นแรงขนาดนั้นเว้ยมันเจ็บ
เสื้อมันจะหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ไปแล้วไปไป นี่ได้ เปิดเลยเปิดเลย เอออย่างไร
พี่ขวัญ
คนเงียบ
ใครไม่เงียบกูติ๊กชื่อจริงๆนะ
คุณนั่นแหละ หยุดแกบอกแล้วไงว่าห้ามเล่นถ้ามันอยู่นอกเวทีอะ
นัดหยุด
ไอ้ขวัญ ไอ้ชิดเอ็งเอากุญแจมา
นั่นเสียงพ่อเธอหรือเปล่า
ไอ้ชิดเร็วๆหน่อยดิวะเร็วๆ โอ้ ไอ้ชิดเอ็งไม่ได้เอาหัวสองคนนั้นมา ยืนอย่างนี้ยอมรับกับข้าอยู่นี้
ไม่นะพ่อฉันรักกับเขามากถ้าพ่อไม่ยอมให้เรารักกัน
ไอ้ชิดเอ็ง เอาตัวมาเร็วๆเอาตัวมา
ฉันขอตายดีกว่า
อ้าวไอ้นี่เกือบ จับมือกระโดดไม่ดีเหรอ
แช่งพูดสิคะสวี
รักกันมากใช่ไหมต่อไปนี้ข้าขอสาปเอง ข้าขอสาปเองทั้งสองคนไม่ให้สมหวังในความรักอีกไม่ว่าชาติไหน
และแล้วความรักของทั้งคู่ก็ขาวสะบั้นลงอย่างน่าอนาจใจ
ทุกครั้งที่ฉันร้องไห้จมลงทะเลน้ำตา ว่าเคว้งคว้างกลางผู้คนเจ็บจนไม่อยากหายใจ ถูกรักทำร้ายจนบอบบาง ขอบฟ้าความหวังซีดจางเหลือเกิน
ดับเพลงดิไฟมันมาไฟมันมา
ดับ ไฟดับ
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟทุกคนเปิดไฟแล้วก็เหลือแต่จีนเปิดไฟ
หยุดเลยนะปล่อยตัวพวกเธอไปให้หมด เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
เราไม่เป็นอะไรมากหรอกขอบคุณมากที่ท่านมาช่วย
เจ้าชื่ออะไรหรือ
ชื่อดวงจันทร์จ้ะ
เราชื่อทัพให้เราไปส่งที่บ้านนะ
ไอ้พวกข้างหลังผู้ชายน่ะ
แต่นะเอาไอ้เหี้ยว่าเรื่องน้อย
เฮ้ย เฮ้ยหยุดชีเวลาฉันเข้ามาฉันพูดหยุดนะทุกคนได้ยินอยู่วะดังๆอ่ะวิ่งวิ่งหยุดนะหนึ่งสองสาม
หยุดนะ
เฮ้ย
แกฉันเป็นแม่ทัพพม่าหรอก
ใช่ที่จริงเราชื่อมังรายเป็นลูกของมังหาสุรนาถ
ท่านมองรายท่านมองรายท่านมองรายท่านจะเป็นไปรู้ตัวไหมนะคุณไม่ไปเชิญของพวกเราเราไม่ทำนิ่งของมันหรอก
เราเข้ามาเพื่อยกทัพตีกรุงศรีอยุธยาเชี่ยงชายชาติทหาร เราไม่ต้องการให้ทหารของเราทหารตัวเยี่ยงกองโจร
งั้นเหรอ งั้นเราก็มาฟันกันหน่อยไหมให้
ฟัน
ฟันด้วย
เฮ้ยเบาๆนะเว้ยมึงเบาๆนะเว้ย
ห้ามเล่นโดนตัวเด็ดขาด
ค่อยๆแหละ
ไฟ
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพอลงได้แล้วไฟปิดเลยนะ ไฟถ้าจะมีลมปิดเลยนะ
ปิดต้องปิดได้หรอ
แล้วเปิด
เปิด
เปิดให้หมดเปิดให้หมด
เปิดให้หมดเปิดให้หมดเออ
ต่อไปนี้ห้ามใครยุ่งกับเธอเป็นอันขาด
ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรง นี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
When you wish upon a star, dreams will take you very far, yeah. When you wish upon a dream, life ain't always what it seems, oh yeah, oh yeah. What you see all night so clear, clear, in the sky so very near, very near. You're a shining star, no matter who you are, shining bright to see what you can truly be.